พี่ๆพ่อค้าแม่ขายนะพี่ๆเจ้าของสวนทุเรียนนายช่างนายหัวเจ้าของกิจการทั้งหลายมาดูคลิปนี้ครับ Next Gen Ranger XLS ครับคุณผู้ชมมันเป็นกระบะแคปแต่มันเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเนี่ยฮะเศรษฐีที่ดินเขาขับกันแบบนี้ต้องขับรถสปอร์ต2ประตูพูดง่ายๆก็คือว่ามันได้ตัวเครื่องยนต์เดียวกันกับพวกตัวสปอร์ตเป็นเกียร์ลูกคี่ผลิตขึ้นที่อเมริกานะครับยกรถขึ้นไปบนฮอยได้เนี่ยผมก็อยากจะถ่ายให้ดูนะครับเบิกกระจังหน้าแท้ Ranger Raptor ติดเข้าไปใน XLS คันนี้เลยคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าเปลี่ยนยางตัวนี้นะแม่บ้านไม่บ่นคุณผู้ชมไม่บ่นเพราะอะไรมันเงียบช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คอัพแบบ monotube ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คอัพแบบ twin tube ให้ดูความกว้างของกระบะสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมจะดู Google Map มันก็จะขึ้นมาที่จอนี้เลยนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องเซลแมนพูดจาภาษาเซลส์ครับช่องที่จะทำให้ทุกท่านรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงและแนวทางการตกแต่งรถยนต์ฟอร์ดในแบบต่างๆครับสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนเพจทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับทุกๆหนึ่งการติดตามคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับแมนมีกระบะตอนครึ่งคุณผู้ชมหรือว่ากระบะแคปที่เรารู้จักกันนี่แหละ มันเป็นกระบะแคปเกียร์ออโต้ซึ่งตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆน่ามีไปไว้ใช้ไว้ขับมากๆนะครับสำหรับใครที่เน้นการบรรทุกพี่ๆพ่อค้าแม่ขายนะพี่ๆเจ้าของสวนทุเรียนนายช่างนายหัวเจ้าของกิจการทั้งหลายมาดูคลิปนี้ครับกระบะเกียร์ออโต้คันนี้ฮะ ราคาเนี่ย 794,000 บาทตัวนี้คือ Next Gen Ranger XLS ครับคุณผู้ชม Next Gen Ranger XLS 794,000 เนี่ยราคาเฉพาะตัวรถนะครับไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะฮะเดี๋ยววันนี้แมนจะพาไปดูว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับแล้วมันมีรายละเอียดฟังก์ชันการใช้งานตกแต่งอะไรไปยังไงบ้างนะครับตัวแคป XLS เนี่ยคุณผู้ชมมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นกระบะแคปแต่มันเป็นเกียร์ออโต้นะฮะทีนี้ราคาเนี่ยน่ารักน่าคบหามากๆ 794,000 วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเลยคันนี้เป็นรถของพี่นัทนะฮะ จะมารับกลับบ้านในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับพี่นัทเนี่ยก็เป็นเศรษฐีที่ดิน100 ไร่นะฮะเนี่ยฮะเศรษฐีที่ดินเขาขับกันแบบนี้ต้องขับรถสปอร์ต2ประตูตกแต่งออกมาดูดุดันแล้วก็สวยงามมากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวมันมีรายละเอียดอะไรยังไงตามแมนมาดูได้เลยครับความน่าสนใจของ XLS ตัวแคปตัวนี้คุณผู้ชมตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับให้กำลังแรงม้าที่170แรงม้าแรงบิดที่405 นิวตันเมตรคุณผู้ชมพูดง่ายๆก็คือว่ามันได้ตัวเครื่องยนต์เดียวกันกับพวกตัวสปอร์ตตัว Wildtrak ขับเคลื่อน2ล้อ6เกียร์เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยถูกวางอยู่ด้านในสุดนะครับลักษณะของเครื่องยนต์ก็เป็นแบบ4สูบเรียงนะครับ ระบบจ่ายน้ำมันเป็นหัวฉีดเปโซ่นะ Direct Injection ยิงตรงๆเข้าที่ท่อ ID แล้วก็ส่งต่อไปที่ตัวเสื้อสูบนะครับคุณผู้ชม ขนาดของเครื่องยนต์เนี่ยฟอร์ดเขาทำมาเล็กลงที่ 2.0 ลิตรนะทำให้การจดทะเบียนการต่อภาษีเนี่ยมันถูกลงคุณผู้ชมประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยมันต้องทำได้ดีกว่าเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ บล็อกเครื่องยนต์บล็อกเนี้ยก็อย่างที่เราทราบกันมันก็เป็นเครื่องยนต์บล็อก Panther คือมันเป็นบล็อกเครื่องยนต์เดิมนะครับแต่ว่ามันมีการ ทำขึ้นมาใหม่หมดเลยนะคุณผู้ชมเขาไม่ได้เอาเครื่องยนต์ที่มันเป็นตัวเหลือจาก gen ก่อนมาประกอบขายนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้บล็อกมันเป็นบล็อกเดิมจริงแต่ว่ามันก็มีการพัฒนาในเรื่องของหัวฉีดนะครับเป็นแบบสายพานเนาะไม่ได้ใช้โซ่ราวลิ้นนะครับแล้วก็จุ่มอยู่ในน้ำมันนะครับก็ทำให้การใช้งานเนี่ย มันยาวนานขึ้นแล้วก็ตัวเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยเงียบลงนะฮะฝาครอบเครื่องเนี่ยที่เขาให้มาเขาให้เป็นฝาชนิดโฟมมานะครับ ตรงเนี้ยน้ำหนักเบานะฮะเก็บเสียงได้ดีแล้วก็กันความร้อนที่มันเกิดขึ้นจากการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยได้ดีมากๆไม่ให้มันไปกระทบ เกี่ยวกับระบบอื่นๆที่มันอยู่ในห้องเครื่องนะครับ แต่ข้อเสียมันมีไหมมันมีนะตรงนี้คุณผู้ชมระวังเจ้าหน้าแหลมไว้ให้ดีเลยนะครับ มิกกี้เมาส์ของเรานั่นเองนะคุณผู้ชม คือมันชอบแทะชอบกัดมากๆคุณผู้ชมจะต้องซื้อสเปรย์ซื้อตัวกันหนูมาติดนะครับเพื่อไม่ให้มันไปสร้างความเสียหายกับเครื่องยนต์ของเรานั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็อยากจะบอกว่าพ่อบ้านสายช่างทั้งหลายนะครับ ไม่ต้องไปงัดไปแงะ service เองนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เอาเข้ามาที่ศูนย์ให้ช่างเขาจัดการดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปดึงไปแกะไปแงะเองเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นฝาโฟมนะมันเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วก็มันเบิกเนี่ยมันก็หลายตังค์นะครับคุณผู้ชมเอามาให้ช่างเขาทำดีกว่านะครับ space ช่องว่างตรงนี้นะฮะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นช่องว่างๆเลย ตรงนี้มันไม่มีสายพานมู่เล่นะครับที่จะไปดึงกำลังเครื่องยนต์มาขับเคลื่อนพัดลมแล้วเพราะว่า XLS ตัว cab ตัวเนี้ยเขาก็ให้พัดลมระบายความร้อนที่เป็นพัดลมระบายความร้อนระบบไฟฟ้านะครับทำงานด้วยมอเตอร์ควบคุมด้วยรีเลย์นะฮะได้เหมือนพวกตัวท็อปเลยคุณผู้ชมระบบระบายความร้อนนะซึ่งไอ้ระบบระบายความร้อนแบบนี้ในความเป็นจริงมันควรจะไปอยู่ในรถเก๋งเครื่องเบนซินไปอยู่ในรถหรูๆราคาแพงๆนะครับแต่ว่า Ford เนี่ยใส่ระบบระบายความร้อนแบบนี้มาให้ในรถกระบะใช้งานนี่แหละครับคุณผู้ชมความที่ว่าเขากล้าได้กล้าเสียนะครับ Ford เขาก็ใส่ระบบระบายความร้อนแบบนี้มาให้เลยทีนี้อีกหนึ่งข้อดีพอมันมีช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม เวลาที่รถเราเกิดอุบัติเหตุไปชนท้ายคนข้างหน้าไปตำดากเขาโอ้ยตำดากปะนะไปชนท้ายเขาไปชนต้นไม้ไปชนเสาไฟฟ้าความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้น้อยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมทีนี้ถัดมาเครื่องยนต์ตัวเนี้ย เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลใช่ไหมแน่นอนมันต้องมาพร้อมกับเทอร์โบครับคุณผู้ชมเทอร์โบที่ได้มาเป็นเทอร์โบชนิด step motor การทำงานก็คือเป็นเทอร์โบแปรผันนะ ตรงเนี้ยสามารถรองรับแรง boost ได้ถึง 45 ปอนด์เลยนะครับคุณผู้ชมชาวบ้านชาวเมืองเขาก็จะอยู่ราวๆ30 30 กว่านะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นเทอร์โบลูกใหญ่แล้วก็รองรับแรง boost ได้ถึง 45 ปอนด์แถมยังเป็นเทอร์โบชนิด step motor แตะคันเร่งมอเตอร์ทำงานปุ๊บมัน boost ติดเลยนะฮะไม่ต้องไปรอรอบสูงไม่ต้องไป รออะไรนานนะครับเหยียบปุ๊บมาปั๊บนะคุณผู้ชมอันนี้ทำให้ขับขี่สนุกสนานยิ่งขึ้นนะระบบส่งพลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับซึ่งเกียร์ตัวนี้ที่ใส่มาใน XLS คันนี้นะเป็นเกียร์ลูกที่ผลิตขึ้นที่อเมริกานะครับถ้าเกิดว่ายกรถขึ้นไปบน hoist ได้เนี่ยผมก็อยากจะถ่ายให้ดูนะครับมันตีตรามาเลยนะครับว่า made in USA นะไม่ใช่เกียร์อินเดียไม่ใช่เกียร์แขกแล้วนะครับทีนี้ถัดไปทางนู้นมันก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์กลไกนะครับปั๊มลมเบรกนะกล่องน้ำหล่อเย็น น้ำที่ปัดน้ำฝนแล้วก็กรองอากาศจะอยู่ด้านหน้าคุณผู้ชม เขาแบ่งสัดส่วนมาชัดเจนนะครับฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ระบบไฟฟ้านะ แบตเตอรี่ที่ใส่มาใน XLS คัน cab คันนี้ก็ได้แบตเตอรี่ AGM ครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบแพงนะครับได้เหมือนตัวท็อปเลยนะฮะตัวนี้มันจะเป็นกึ่งเปียกกึ่งแห้งนะภายในจะมีโครงกีดคอยกันไม่ให้ตัวของเหลวเนี่ยหกออกมาทำความเสียหายกับชิ้นส่วนด้านนอกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเวลาที่เราจะไปลุยสวนลุยไร่ใช่ไหมบางคนขี่ลงหน้าเนาะบางทีมันเอียงใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ทำให้ตัวของเหลวที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยไหลไปไหลมาแล้วก็มาสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนอื่นๆนั่นเองคุณผู้ชม กล่องฟิวส์ทีนี้ จะอยู่ตรงนี้อ่ะปิดมิดชิดนะครับตรงนี้สามารถเปียกน้ำได้แต่ว่าอย่าเอาน้ำมาฉีดอัดนะ <laughs> เอาน้ำมาฉีดอัดก็ไม่ดีเหมือนกันแต่มันเปียกได้นะครับก็ไม่เหมือนรถเก๋งเบนซินหลายๆรุ่นเมื่อก่อนที่เวลาจะล้างทีนึงก็ต้องเอาถุงพลาสติกมาครอบนะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะ อยู่ในกล่องให้มิดชิดแล้วเรียบร้อยนะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอ่ะตัวไดชาร์จหรืออัลเทอร์เนเตอร์เนี่ยเป็นขนาดใหญ่ขนาด 250 แอมป์เลยนะคุณผู้ชมใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดารถบ้านนะครับท่อปรับอากาศอยู่ด้านนอกสุดนะครับแอร์ของรถยนต์ฟอร์ดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เย็นมากๆด้วยความที่ว่าเห็นไหมครับเขาแยกออกมาไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันมีความร้อนใช่ไหมคุณผู้ชม แถมครับแอร์เนี่ยมันยังปรับได้ต่ำสุดที่ 15.5 องศาคุณผู้ชมแต่ว่าในหน้าจอแสดงผลของ XLS อ่ะมันจะไม่ได้แสดงนะครับว่า มันปรับได้กี่องศานะครับแต่ในความเป็นจริงคือมันปรับได้ต่ำสุดที่ 15.5 องศานะฮะก็ เย็นเร็วเย็นไวเย็นขั้วโลกเย็นจนเมียด่าบางทีคุณผู้ชมคุณแม่บ้านที่แบบไม่ชอบความเย็นมากๆเนี่ยคุณผู้ชายต้องระวังนะครับไปเปิดแอร์รถยนต์ฟอร์ดเย็นๆเนี่ยคุณอาจจะโดนแม่บ้านดุเอาก็เป็นได้นะฮะอ่ะทีนี้ในส่วนที่แมนได้พูดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์กลไก 794,000 บาทที่ฟอร์ดให้มาจากโรงงานนะครับกระบะแคปได้เครื่องยนต์แบบนี้ได้ระบบไฟแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างถามใจคุณดูนะครับเผื่อว่ากำลังอยากจะได้กระบะฟอร์ดไปไว้ใช้งานนะฮะคันนี้แมนไม่ได้ติดตั้ง โช้คฝากระโปรงไปให้พี่นัทนะเพราะว่าพี่นัทแกต้องการจะเอาไปติดตั้งโช้คฝากระโปรงของแกเองนะครับอ่ะก็โอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะฮะ การตกแต่งของคันนี้คุณผู้ชมเน้นดุดุขรึมขรึมเรียบเรียบ clean clean แต่เน้นแท้ทั้งคันนะฮะ ฝากระโปรงเนี่ยไม่ได้ทำการติดตั้งอะไรเลยเอา clean clean เอาเดิมๆโรงงานนะครับไฟหน้าอ่ะตัวไฟหน้าที่ได้ใน Ranger XLS นะครับเป็นหลอด LED โคมเนี่ยเป็นโคม Multi Reflector ตัวไฟเลี้ยวของ XLS เขาจะยังคงเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นไฟหลอดไส้นะครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟหลอดไส้นะหลักการของการทำงานของตัวไฟหน้าเนี่ยไฟมันจะฉายไปที่โคมแล้วมันก็จะส่องไปข้างหน้าทำให้แสงสว่างเนี่ยพุ่งไปได้ไกลยิ่งขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชม ทีนี้ในส่วนของไฟตัดหมอกครับ คันนี้ไฟตัดหมอกแต่เดิม XLS เขาได้เป็นไฟหลอดไส้ใช่ไหมคุณผู้ชมคันนี้ทำการเปลี่ยนไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกของตัว Raptor เบิกแท้นะฮะตัวนี้เบิกแท้คุณผู้ชมก็จะได้เป็นไฟ LED ที่มากับตัว Raptor นะครับแล้วก็ชุดแต่งการตกแต่งด้านหน้าของ XLS คันนี้ทำการแปลงหน้าเป็น Ranger Raptor ครับคุณผู้ชมเป็น Ranger Raptor ก็อาจจะเหมือนเดิมๆในหลายๆคลิปที่แมนทำมาแต่คันนี้มันพิเศษยังไงครับคุณผู้ชมพี่นัทเขาสั่งแมนเบิกกระจังหน้าแท้ Ranger Raptor ติดเข้าไปใน XLS คันนี้เลยคุณผู้ชมนี่กระจังหน้าแท้ตัวงานของ Ranger Raptor แท้ๆเนี่ยมันเป็นงานชนิดที่เรียกว่า composite คุณผู้ชม composite เนี่ยน้ำหนักมันเบากว่าพลาสติก เหนียวกว่าแข็งแรงกว่า ยืดหยุ่นได้ดีกว่าคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมกล้องมาดูใกล้ๆครับสังเกตตัวงาน กระจังแท้ของ Raptor เนี่ยนอกจากสเกลมันจะเป๊ะๆแล้วคุณผู้ชมจะเห็นครับ ความหนาของตัวงานและไฟส่องกระจังไม่มี กล้องติดมาให้กับกระจังจากตัวโรงงานเลยนะฮะนี่คือกระจังแท้คุณผู้ชม นี่แล้วตัวอักษรอะไรดูเข้มดูขรึมนะครับสเกลเป๊ะๆนะอันนี้คือในส่วนของกระจังแท้นะครับส่วนตัวกันชนเนี่ยก็จะเป็นงานแปลงปกติของ Ranger Raptor นะฮะ คาง ถ้า Ranger Raptor เขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินใช่ไหมอันเนี้ยพี่นัทสั่งทำเป็นสีดำ ถมทั้งหมดเลยนี่เน้นความเข้มความขรึมคุณผู้ชมเป็นยังไงฮะแล้วก็ในส่วนของ XLS ครับจุดลากจูงด้านหน้ามีมาจากโรงงานให้1จุดนั่นเองนะคุณผู้ชม เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ การตกแต่งด้านหน้าครับเดี๋ยวแมนจะพามาดูต่อคุณผู้ชม ด้านข้างช่วงล่างล้อยางมันเป็นยังไงในส่วนของ XLS นะครับ คันนี้ ทำการเปลี่ยนล้อยางใหม่ XLS แต่เดิมจากโรงงานเนี่ยได้ล้อแม็กขอบ 17 นะครับคันนี้พี่นัทบอกว่าเปลี่ยนใหม่ครับคุณแมน ผมชอบลายแบบนี้ ล้อไม่ล้นไม่ยืดไม่อะไรเลยโดยสารนุ่มๆเงียบๆคันนี้ทำการเปลี่ยนล้อเป็นล้อแม็กซ์ขอบ 20 ครับงานจาก Oasis View นะฮะก้านก็เป็นลายก้านรูปตัว Y คุณผู้ชม ซีรีส์ยางเนี่ย 275 55 20 เป็นยางโอตานิ SA 2000 นะครับ ก็เป็นยาง AT คุณผู้ชมโอตานิเนี่ยเขาอยู่กับ คนไทยมาอย่างยาวนานแล้วแหละนะครับเป็นยางชื่อญี่ปุ่นนะแต่เป็นยางคนไทยนะครับก็ การโดยสาร เท่าที่แมนได้ใช้งานมานะครับการโดยสารเนี่ย ถือว่านุ่มเงียบเลยนะแล้วก็ระยะเบรกเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับยาง AT อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วทำความเร็วบนถนนลาดยางได้ดีนะครับเอาไปลุยทางขรุขระเอาไปลุยทางลูกรังทางขี่หินแห่ไหม ลุยได้นะครับลงไร่ลงนาลงสวนสบายๆไม่ต้องกลัวว่ายางจะรั่วจะแตกนะครับเพราะว่าดอกมันหนาดอกมันใหญ่แล้วก็ดอกของโอตานิ SA 2000 เนี่ย หน้าตาเขาเนี่ยละไม้คล้ายคลึงกับ ยางเจ้าตลาดเลยนะที่เป็นยางเมืองนอกนะฮะหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะก็ได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งตอบโจทย์การใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าเปลี่ยนยางตัวนี้นะแม่บ้านไม่บ่นคุณผู้ชมไม่บ่นเพราะอะไรมันเงียบเสียงมันไม่เข้าห้องโดยสารนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้การเลือกใช้ยางแบบนี้คุณไม่ต้องไปขอเงินเมียเติมน้ำมันบ่อยๆนะครับไม่โดนบ่นไม่โดนด่าบ่อยๆแน่ๆนะครับอ่ะอันนี้จะเป็น step ในการเลือกล้อยางนะฮะการจัดทรงครับคันนี้ทำการยกสูงขึ้น1นิ้วนะฮะ ด้วยการต่อหัวโช้คคุณผู้ชม แล้วพี่นัทก็ request แมนมาว่าคุณแมนครับถ้าเกิดว่าผมยกสูงเนี่ยผมต้องเปลี่ยนปีกนกใช่ไหมใช่ครับ รถยกสูงต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับเพื่อการตั้งศูนย์ที่ตรงค่าเดิมที่มาจากโรงงานมากที่สุดนะครับลดอาการการกินหน้ายางนะตั้ง camber caster มุมต่างๆมุมองศาของล้อต่างๆเนี่ยให้ตรงค่าเดิมได้มากที่สุดนะครับ ปีกนกที่เปลี่ยนให้พี่นัทก็เป็นปีกนกจากค่าย Profender นะแล้วก็ลูกหมากกันโคลงก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะก็เปลี่ยนเป็นลูกหมากกันโคลงจากค่าย Profender อีกเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมากกันโคลงแล้วก็ตัวปีกนกปรับองศานะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเอาไปลุยจริงๆนะ การยกสูงเนี่ยแมนจะ แนะนำนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกเปลี่ยนเป็นตัวโช้คอัพไปเลยนะครับจะจบกว่านะถามว่าแบบเนี้ยโอเคไหมทำได้ไหมมันก็ทำได้นะครับแต่ถ้าจะเอาจบจริงๆเนี่ยก็อยากให้เปลี่ยนโช้คไปเลยนะครับ ซุ้มล้อที่ทำการติดตั้งมาก็เป็นซุ้มล้อทรง Raptor ละครับนี่หน้าตาแบบ Ranger Raptor เป๊ะเลยสอดรับกับการเปลี่ยนยางพอดีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะครับ fitment สวยมากๆนะฮะ ยกสูงขึ้น1นิ้วถัดมานะฮะ กระจกมองข้างของ XLS เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยความที่ว่ามันราคา 794,000 นะคุณผู้ชมตัวกระจกเขาก็เลยไม่ได้ให้พับไฟฟ้าออโต้มาให้นะครับเวลาเราจะพับกระจกเราก็ต้องแบบนี้นะครับ เป็นแบบอัตโนมือนะครับไม่มีอัตโนมัตินะเวลาที่จะกางก็กางแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เกิดการมีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวชนหรือว่าเราเอาไปออฟโรดไปเข้าท้องไร่ท้องนาใช่ไหมไปฟาดกับต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็มีระบบกันการชนมาให้นะครับก็มันไม่มีเกลียวนะครับตรงนี้ความเสียหายก็จะไม่เกิดขึ้นกับกระจกของเรานั่นเองคุณผู้ชมแล้วตัว XLS เนี่ย ก่อนจะถัดไปนะครับ XLS เนี่ยตัว ก้านปัดน้ำฝนเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นก้านปัดน้ำฝนที่เป็นอัตโนมัตินะครับก็จะต้องทำการเปิดเองนะแต่ไฟหน้าเขายังให้ไฟหน้าอัตโนมัติมาให้อยู่เนาะตัวแก้มข้างคุณผู้ชมจะมีสีโครเมียมนะครับในส่วนของ XLS นะ รถคันนี้เน้นเป็นโทนสีดำนะครับแมนติดฟิล์มให้พี่นัทตามสั่งเลยนะ 60% เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับแล้วก็คิ้วกันศาสตร์เนี่ยของแท้ฟอร์ดติดตั้งไปให้นะครับให้ดูความเคลียร์ของฟิล์มสักนิดนึงครับกล้องไปถ่ายมาจากข้างในให้หน่อยฮะนี่ครับมองจากข้างนอกมันก็ดูมืดนะครับ แต่มองจากข้างในมันก็จะดูเคลียร์แบบนี้นะครับสำหรับฟิล์มที่เป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะเนี่ยกล้องถ่ายให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับมองผ่านกระจก ความใสความเคลียร์ของฟิล์มก็จะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่ฟิล์ม 60% นะครับใครชอบมืดกว่านี้ชอบความเป็นส่วนตัวกว่านี้ก็เลือกที่ 80% ได้นะฮะด้านข้างเนี่ยพี่นัทไม่ให้ติดสติกเกอร์อะไรเลยจะไปติดอีกทีนึงด้านท้าย บันไดข้างเนี่ยเลือกเป็นบันไดข้างเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้แข็งแรงทำความสะอาดได้ง่ายนะครับรับน้ำหนักได้ถึง300กิโลนะนอกเหนือจากก้าวขึ้นก้าวลงง่ายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเขายังมีประโยชน์นะเวลาเราเอาไปลุยใช่ไหมหินดีดเศษดินเศษกรวดเศษอะไรต่างๆดีดไปเนี่ยมันก็จะมาชนที่บันไดข้างนะครับไม่ไปทำความเสียหายให้กับสีตัวรถเนาะ ทีนี้มาดูช่วงล่างด้านหลังกันคุณผู้ชมช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คอัพแบบ twin tube คุณผู้ชมติดตั้งอยู่นอกแชสซีมาพร้อมแหนบซ้อน5แผ่นนะครับในส่วนของตัวกระบะแคปนะล้อยางเปลี่ยนเป็นซีรีส์เดียวกันกับด้านหน้าระบบเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกคุณผู้ชมในส่วนช่วงล่างของด้านหน้าก็เป็นโช้คอัพแบบ twin tube เหมือนกันมาพร้อมกับ double wishbone ปีกนก2ชั้นนะครับ แล้วก็จะเป็น coil spring ทำงานร่วมกันนะฮะนี่ ในส่วนของ ช่วงล่างด้านหลังของRanger ตัว Next Gen ทุกตัวนะครับโช้คอัพจะอยู่นอกแชสซีก็ถือว่าเป็นกระบะแบรนด์เดียวที่เขาติดตั้งโช้คอยู่นอกแชสซีไว้ในลักษณะไขว้นั่นเองคุณผู้ชมซุ้มล้อด้านหลังก็เป็นทรง Raptor นะฮะมีจุดก้าวขึ้นกระบะจากด้านหลังให้เป็นที่เรียบร้อยนะสติกเกอร์ พี่นัทเลือกเป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger เท่านี้เรียบๆ clean clean สวยๆนะครับ ไฟท้ายคันนี้เป็นไฟท้ายเดิมไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มนะฮะ ตัวไฟท้ายของ XLS เนี่ยก็จะเป็นหลอดไส้นะครับไม่ได้เป็นหลอด LED เนาะฝาท้ายทำการติดตั้งตัวครอบฝาท้าย FORD สีดำด้านให้นะครับ XLS เขาจะได้กล้องมองหลังมาจากโรงงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยอยู่ใต้โลโก้แบบนี้นะฮะ นี่ให้ดูความกว้างของกระบะสักนิดนึงครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ใครที่อยากได้ไปค้าขายใครที่อยากได้ไปขนของอยากได้ไปขน พืชผลผลิตทางการเกษตรนะครับ กระบะของ Ford เนี่ยมันมีความลึกที่สุดในท้องตลาดนะครับแล้วก็ถ้าวัด dimension เนี่ยเชื่อว่าตอนนี้น่าจะมีความกว้างที่สุดนะครับเพราะว่าเขาทำซุ้มล้อให้มันมีขนาดเล็กลงคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยซุ้มล้อเขาเหลือเล็กนิดเดียวเองนะฮะความกว้างจากเคลียร์ในถึงเคลียร์ในเนี่ย153 เซนนะครับ เนี่ยฮะ เราสามารถใช้รถโฟล์คลิฟต์นะครับตักพาเลตไม้ขึ้นไปวางได้เลยนะครับฟอร์ดเขาแจ้งมาว่า มันสามารถทำได้แบบนั้นเลยในส่วนของกระบะท้ายนะครับทีนี้ในช่างทั้งหลายในซางนี่ มีไม้บรรทัดมาให้นะครับสำหรับใครที่จะต้องการทำงานไม้งานอะไรงานท่องานประปานะครับมีไม้บรรทัดมาให้แล้วก็มีช่องสำหรับใช้หนีบปากกาหนีบตัวแคมจับชิ้นงานได้นะครับนี่ใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆครับคุณผู้ชมในส่วนของตัวกระบะท้ายนะฮะ เนี่ยฮะ กันชนท้ายจะเป็นกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ไม่ได้ระบบเตือนการชนด้านหลังมานะครับในตัว XLS นะคุณผู้ชมทีนี้ตามแมนมาทางนี้ครับตากล้องครับ ถังน้ำมันเนี่ย จุได้ 80 ลิตร เติมน้ำมันดีเซลนะครับคุณผู้ชมเติมได้ถึง B20 แต่ถ้าให้แมนแนะนำก็เติมแค่ B7 ก็พอนะครับเติมอันที่มันเป็นปกติดีกว่านะครับ B20 เนี่ยมันก็อาจจะสำหรับรถที่ใช้ในการขนส่งเป็นหลักนั่นเองนะครับเน้นต้นทุนต่ำเนาะ ก็แนะนำว่าเติมเป็น B7 ดีกว่าครับคุณผู้ชมเนี่ยครับความสวยงามด้านหน้าด้านท้าย ด้านข้างรอบๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวแมนให้คุณผู้ชมได้ดูในห้องโดยสารคันนี้พิเศษอีกอย่างที่บอกครับว่าเน้นแท้คันนี้เน้นแท้คุณผู้ชมมา เปิดออกครับนี่ฟอร์ดครับเป็นผู้นำด้านรถกระบะอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมไอลักษณะการเปิดประตูรถแคบแบบเนี้ยฟอร์ดเป็นเจ้าแรกที่นำมาขายในบ้านเรานะครับประตูตู้กับข้าวนี่นะฮะนี่ฟอร์ดเขาเป็นเจ้าแรกที่ทำประตูรถแคบเป็นแบบนี้นะครับไอ้เมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องขึ้นแบบนี้ใช่ไหมเวลาเมื่อก่อนบ้านผม จะไปไหนกันทีนึงก็ไปกันทั้งครอบครัวใช่ไหมครับเราก็ต้องมาพับเบาะใช่ไหมเราก็ต้องมาเลื่อนอันนี้แล้วก็ตัวเองแหย่ขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ฟอร์ดเขาเปลี่ยนโลกใหม่ครับก็คือทำ ประตูรถกระบะแคบให้เป็นแบบนี้นะครับเป็นเจ้าแรกเลยนะที่นำมาขายในบ้านเรานะ ทีนี้ผมจะขึ้นไปนั่งที่แคปให้ดูคุณผู้ชม คือ 794,000 คุณผู้ชมเนี่ยครับ จริงๆแล้วในแคปเนี่ยเขาไม่ได้เอาไว้ให้โดยสารนะครับแต่ การใช้รถของบ้านเราอย่างว่าเนาะพี่น้องหลายเวลาจะไปไหนแต่ละทีก็ต้องไปอาศัยกันไปเยอะๆใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะจำเป็นจะต้องโดยสารมันก็ไม่ได้แย่เลยคุณผู้ชม นี่ฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ คือก็ถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าใครจะใส่สัมภาระหรือถ้าใครจำเป็นจะต้องโดยสารก็ถือว่าไม่ได้แย่นี่ครับ legroom headroom นี่เหลือเยอะนะผมสูง175นะครับเหลือๆเลยนะทีนี้มาดูในส่วนของเบาะของผบ.กันนะครับเบาะคู่หน้านะครับ XLS เบาะเนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานคุณผู้ชมแต่ว่าคันนี้ครับ พิเศษ ทำการเบิกเบาะสปอร์ตแท้ครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะรายละเอียดของเบาะกล้องมาดูใกล้ๆได้เลย เป็นเบาะของรุ่นสปอร์ตแท้ๆนะครับเอามาใส่ใน Ranger XLS คันนี้คุณผู้ชม การปรับตัวเบาะนะครับคนนั่งจะปรับได้4ทิศทางนะครับคนขับจะได้6ทิศทางนะฮะปรับแบบอัตโนมือแบบนี้คุณผู้ชมนี่ <laughs> ก็ใช้มือปรับเอานะฮะ จริงๆมันก็มีข้อดีนะครับ มันมีข้อดียังไงคุณผู้ชม คือเวลาที่เราเป็นเบาะแบบนี้ใช่ไหมเป็นเบาะแบบปรับอัตโนมือใช่ไหมครับสมมุติว่าผมพาผู้สาวมาขึ้นรถนะผมต้องการที่จะเอนเบาะใช่ไหมผมก็ปรับได้อย่างนี้เลยไงมันก็เร็วไงแต่ถ้าเป็นเบาะไฟฟ้ามันก็จะต้องค่อยๆไปอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ อ่ะเนี่ยมันมีความด่วนของมันอยู่นะครับเบาะอัตโนมือนะอันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับแล้วก็เวลาที่เราแอบปรับเบาะเนี่ยบางทีแม่บ้านก็อาจจะจำไม่ได้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเบาะไฟฟ้าเนี่ยมันจำตำแหน่งง่ายไงคุณผู้ชมฉันหมุนของฉันไว้เท่านี้ฉันตั้งของฉันไว้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะอย่าเปิดคลิปนี้ให้คุณแม่บ้านดูแล้วกันนะฮะ <laughs> สำหรับพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายนะครับภายในของ XLS ครับคุณผู้ชมเขาจะเล่นเป็นสีดำนะครับ เล่นสีดำตัดกับตัวสีเทานมเหมือนสี Raptor คุณผู้ชมผมมีความรู้สึกว่าภายในของ XLS เนี่ย มันสวยกว่าพวกสปอร์ตนะ อาจจะด้วยความชอบส่วนตัวของผมนะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะไปอยู่ฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวตากล้องอยู่ฝั่งนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ฝั่งคนขับนะฮะ อย่างที่ผมบอกเนาะฝั่งคนขับก็เบิกเบาะแท้สปอร์ตมาติดตั้งเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คันนี้พี่นัทนะครับเขาสั่งให้เอาพวงมาลัยไปหุ้มด้วยนะฮะนี่พวงมาลัยคันนี้หุ้มหนังแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เดิม XLS มันไม่มีหุ้มหนังตรงนี้นะคุณผู้ชมพวงมาลัยของเขาจะเป็นโล้นๆนะครับหัวเกียร์ของเขาก็จะไม่ได้หุ้มหนังมาจากโรงงานนะฮะ เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดอย่างที่ผมเรียนนะครับเดินหน้า6เกียร์ถอยหลัง1เกียร์ ชาร์จไร้สายไม่มีนะครับมีเป็น USB Type A Type C ตัวหน้าจอเนี่ย เป็นหน้าจอ Sync 4A นะครับ เป็นสีแล้วนะคุณผู้ชมไม่ได้หน้าจอขาวดำนะโอ้ยผมก็ พูดไปเนาะใครเขาจะมาหน้าจอขาวดำอยู่นะครับขนาด 10.1 นิ้วตรงนี้ความฉลาดของมันก็คือสามารถเป็นผู้ช่วยเราในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับเขาสามารถโทรออกหาศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้เราเองโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับคุณผู้ชมเชื่อมต่อ Android Auto หรือ Apple CarPlay ได้โดยไม่ต้องเสียบสายนะครับภาพที่คุณผู้ชมจะดู Google Map มันก็จะขึ้นมาที่จอนี้เลยนะฮะแต่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าการที่เราเชื่อมต่อแบบนั้นน่ะเวลามีใครโทรมามันโชว์ที่จอนะครับระวังนะครับสายหลอยทั้งหลายเนี่ยมีเบอร์โทรเข้ามาแปลกๆแม่บ้านนั่งอยู่เนี่ยบางทีเรียบร้อยนะครับระวังให้ดีนะ แต่ว่ามันก็เป็นผู้ช่วยนะครับในเรื่องของการขับขี่ให้เราสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองปรับแอร์ได้คุณผู้ชมปรับลักษณะการทำงานของแอร์ได้จะเอาออกทางไหนนะฮะจะเอาออกตรงๆจะเอาเป่าขาด้วยหรืออะไรยังไงหรือว่าหมุนปรับตรงนี้ก็ได้นะครับแอร์เลือกที่สะดวกได้เลยมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือแบบ manual นะครับแล้วก็กล่องสัมภาระเนี่ยจะมีจุดเชื่อมต่อ ตัวแปลงนะอันนี้แมนต่อทำการต่อกล้องให้ลูกค้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโหมดขับขี่มีให้เลือก4โหมดคุณผู้ชม ก็จะมีปกตินะฮะประหยัดลากพ่วงนะครับ ถนนลื่นนะมีให้เลือก4โหมดด้วยกันนะใช้งานแบบไหนปรับไปที่โหมดไหน ตัวกล่องอิเล็กทรอนิกส์ของรถมันจะสั่งการไปควบคุมพวงมาลัย เกียร์แล้วก็เครื่องยนต์คุณผู้ชมสมมุติเราเลือกไปโหมดประหยัดใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนเกียร์ให้เราเร็วขึ้นแม่เราลากรอบลักษณะอย่างนั้นนะครับ XLS เนี่ยเขาจะได้พวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass มาด้วยนะฮะเนี่ยเบาๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชม นี่พวงมาลัยรถกระบะนะครับกระบะแคปด้วยเป็นไงฮะ ใช้งานง่ายมากๆนะครับอย่างที่ได้เรียนนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมือเปิดด้วยตัวเองนะแต่ว่าไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติอยู่นะครับคุณผู้ชมไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านขวานะครับกดลงหนึ่งทีก็เป็นไฟเลี้ยวขวายกขึ้นก็เป็นไฟเลี้ยวซ้ายแหละครับอันเนี้ยก็ใช้งานง่ายนะบางทีบางท่านไม่เคยใช้รถยนต์ฟอร์ดนะอาจจะสับสนว่ามันเป็นรถเมืองนอกรถยุโรปไฟเลี้ยวมันอยู่ฝั่งซ้ายหรือเปล่าอยู่ฝั่งขวานะครับใช้งานง่ายแล้วก็คันนี้แมนทำการติดตั้ง เป็นไงครับแตรซุปเปอร์คาร์ไปให้พี่นัทด้วยนะขับกระบะตัวแคปนะครับแต่เท่อย่าบอกใครเลยคุณผู้ชมหน้าตาเนี่ยยังกับ Ranger Raptor นะครับความสะดวกสบายในห้องโดยสารเนี่ย พรีเมียมไปอีกนะครับเพราะว่าเบาะก็เบิกแท้นะกระจังหน้าก็แต่งของแท้นะครับเบิกไฟแท้แท้แทบทั้งคันคุณผู้ชมคันนี้นะฮะ 794,000 แต่งเต็มๆแบบนี้ใครอยากได้ไปไว้ใช้งานยังไงมาพูดคุยกันได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของเจ้า Ranger XLS ตัว Open Cab ตัวนี้นะครับราคา 794,000 บาท หากว่าคุณผู้ชมชื่นชอบถูกใจแล้วก็คิดว่าตัวนี้แหละตอบโจทย์นะฮะการใช้งานของคุณผู้ชมแล้วก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ 061-434-5995 เซลแมนพูดจาภาษาเซลโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศครับสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดการออกรถพี่จะซื้อสดทำยังไงแมนพี่จะจัดไฟแนนซ์ทำยังไงครับทำยังไงแมนนะฮะสามารถโทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับแมนมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับส่งมอบรถให้ฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะครับแต่ถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ย <laughs> ผมไปส่งไม่ได้นะครับผมส่งได้แค่ในประเทศไทยนะฮะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนด้วยนะครับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะครับหวังว่าข้อมูลที่แมนได้พูดไปอาจจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจอยู่บ้างนะครับขอบคุณทุกท่านเอาไว้ด้วยคลิปหน้าแมนจะมารีวิวรถรุ่นไหนจะมาทำการแนะนำรถรุ่นอะไรฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ